สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนมานำเสนอสามตัวนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการปลูกไว้ในบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ตัวนี้คือปราสาททองนะคะ ก็ชื่อเป็นเงินเงินทองทองนะคะ ดูก้าน สีดำดำดำเขียวนะคะ กระดูกเส้นร่างแหสีเหลือง เหมือนทองใช่ไหมคะ อยู่บนใบสีแดงๆ ทำให้ดูเด่นมากๆค่ะ หูฉีกถึงสะดือหูม้วนเล็กน้อย แนบไปกับกะสะดือเลยนะคะ หูเนี่ย ถ้าใบที่ยังไม่กัดสีเต็มที่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านจะดำหน่อยนึง ดำเขียวนะคะ ก้านเมื่อแรกๆก็จะเป็นสีเขียว เมื่อแก่ตัวก็จะเป็นสีดำ ดูและลวดลายของเขาสิคะเนี่ย ใบที่ยังไม่กัดสีเต็มที่เนาะ ก็จะมีป้ายสีแดงบนพื้นเขียวนะคะ กระดูกเส้นร่างแหเนี่ยจะเป็นระนาบไปกับขอบใบนะคะ ดูทำให้ดูสวย ดูแปลกตากว่าไม้อื่นๆ ซึ่งกระดูกเส้นร่างแหเนี่ยจะชัดแล้วก็ระนาบไปตามรูปแบบของรูปใบเลยค่ะ ใบเขาก็จะยาวๆ สวยงามนะคะ เป็นสมกับชื่อปราสาททองค่ะ เพราะว่าดูเอ่อกระดูกเขาสิคะเนี่ย สีเหลืองตัดกับสีแดง การที่ผู้ให้ชื่อผู้ตั้งชื่อเนี่ย ก็เขาคงมองดูลักษณะนาม ว่าเหมาะกับลักษณะแบบนี้ ก็เลยตั้งชื่อแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ดูกระดูกเขาจะต่างจากต้นอื่นๆทั่วไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่างจากต้นนี้เลย ต้นนี้กระดูกก็จะต่างกัน ต้นนี้ก็ชื่อเป็นสิริมงคลมาก เพชรนำโชคค่ะ ปลูกไว้ก็จะบอนสีชื่อเพราะๆชื่อดีๆแบบนี้ก็อยู่กับเราก็จะทำให้ดูเป็นสิริมงคลใช่ไหมคะ ต้นนี้ก็ใบจะใหญ่กว่าปราสาททองหน่อย สะโพกกว้าง กระดูกร่างแหสีเขียวนะคะ ใบรูปใบโพ ใบไทยนะคะ หูฉีกถึงสะดือเช่นกันกับปราสาททอง แต่ม้วนเข้าเล็กน้อย ตรงสะดือมีจุดสีดำ ก็พื้นแดงนะคะ ขีบกระดูกร่างแหก็สีเขียวทำให้ตัดกัน เวลาที่เขากัดสีเต็มที่เขาก็จะพินพื้นแดงชัดๆเลยค่ะ ตอนนี้เขายังไม่กัดสีเต็มที่เขาก็จะดูอย่างพื้นเป็นสีเขียวๆแดงๆสมกันก้านเขียวนะคะ ก้านเขียว ดูนะคะว่าหลังใบก็กระดูกเส้นร่างแหจะสีเขียวนะคะ เป็นด้านหลัง หลังใบ แต่พอกัดสีเต็มที่แล้วก็จะเป็นสีแดง พื้นใบก็จะสีแดงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สีแดงสะพรั่งต่อไปคือจอมทัพค่ะ จอมทัพนี่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ กระดูกร่างแหก็จะสีแดง พื้นใบสีเขียว แล้วก็ป้ายจัดๆก็เป็นสีแดงนะคะ เวลาที่เขากัดสีเต็มที่แล้ว ตอนยังไม่กัดก็จะพื้นใบก็ยังจะสีเขียวๆอยู่ เนี่ยค่ะ จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่ค่ะ เป็นบอนที่ทรงใบใหญ่ ก้านแข็งแรง อันนี้เป็นใบที่แก่แล้ว ที่ยังไม่กัดสีเต็มที่ ถ้าใครปลูกก็จะมีความน่าเกรงขาม ความน่าสะพรึงนะคะ ปลูกไว้ในบ้านก็เป็นสิริมงคล ชื่อก็เป็นสิริมงคลนะคะ เป็นจอมทัพ เป็นจอมของคนนะคะ เป็นผู้นำ ดูใบเอ่อหลอดอ่อนของเขาสิคะเนี่ย แดงสะพรั่งยิ่งกัดสียิ่งแดงเลยนะคะ ก้านออกสีน้ำตาลเขียวนะคะ น้ำตาลผสมเขียว หลอดใหม่ก็สีแดงแป๊ดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูก้านเขานะคะ เป็นสีน้ำตาลผสมเขียวเลยค่ะ หลอดใหม่สวยสวยๆ มีดอกด้วยค่ะต้นนี้ จอมทัพค่ะ จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นที่น่าเกรงขามของผู้พบเห็นนะคะ คอใบก็นวลนะคะเนี่ย คอตรงคอใบนวล หูฉีกถึงสะดือ แต่ไม่ม้วนนะคะ มีเขียวอยู่ตรงขอบตรงขอบหูนะคะ ไม่มีหูม้วน ก็สวยงามนะคะ จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ตามติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าสุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ